ผมเอามาตรวจดูเมื่อกี้พี่เสือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะสิบแปดล้านอ่ะ
ทำไมอ่ะ ฮะ
พี่เสือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้าน
ใช่เหรอเอาดีๆป้า ห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดเก้าเฮ้ย
ใช่
ยี่สิบแปดล้าน
ผมขอล้านหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยนี่กูไม่ได้ฝัน
ผมขอล้านหนึ่ง จะทำร้ายตัวเอง
ห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดเก้า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมบอยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องพี่เสือมาแล้วนะครับทุกคนเออวันนี้ผมจะมาทำอะไรเหรอผมจะมาแกล้งพี่เสือนะครับทุกคนโดยการที่จะเอาลอตเตอรี่พี่เสือนี่แหละที่ผมไปตรวจดูแล้วมันไม่ถูกเมื่อกี้ผมไปตรวจดูแล้วผมจะปลอมแปลงโดยเว็บตรวจฉลากนะครับให้มันถูกนะครับใส่ตัวเลขให้มันถูกนะครับเป็นนิดเดียวอันนี้แค่แกล้งนะครับไม่ได้เอาไปทำผิดกฎหมายนะครับทุกคนเออผมจะแกล้งพี่เสือว่าพี่เสือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วผมจะโทรไปหาพี่เสือเราจะมาดูกันว่าพี่เสือจะรู้สึกยังไงและเวลาเฉลยอะพี่เสือจะรู้สึกยังไงอีกทีนึงแต่ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมก็ขอโทษพี่เสือขอโทษทุกคนคนดูอย่าดราม่านะครับผมขอโทษแล้วนะผมขอโทษแล้วนะไม่งั้นมาแกล้งไม่งั้นไม่มาแกล้งใหม่แล้วนะเห็นพี่เสือแกล้งคนอื่นเยอะอะขอพี่ขอแกล้งพี่เสือคืนบ้างละกันไปทุกคนเราไปดูกันเลยว่าเวลาผมโทรหาพี่เสือเนี่ยตอนผมบอกว่าพี่เสือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพี่รู้ทุยพี่เสือจะรู้สึกยังไงนะครับทุกคนไปเราไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมจะโทรหาพี่เสือนะครับตอนนี้พี่เสือไปทำธุระอยู่เดี๋ยวผมโทรหาเลยแล้วกัน อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่เสือจะรู้สึกไงเอ้ยโทรแล้วโทรแล้วครับ ฮัลโหลพี่เสือ
ฮัลโหลว่าไงบอย
พี่เสือทำอะไรอยู่
ขับรถอยู่กำลังกลับคอนโดเนี่ยว่าไง
ผมมีข่าวที่โคตรดีจะมาบอกเลยพี่พี่เสือจำลอตเตอรี่ที่พี่เสือซื้อได้ไหมตอนไปบ้านยายอะ
เออทำไมอ่ะข่าวดีอะไรวะ
วันนี้เลขออกใช่ไหมพี่เสือลืมไหมเนี่ยว่าวันนี้เลขออก
ใช่เหรอออกวันนี้เหรอวันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันที่สองพฤษภาคม
เออ
ผมเอามาตรวจดูเมื่อกี้พี่เสือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะสิบแปดล้านอ่ะ
ทำไมอ่ะ ฮะ
พี่เสือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้าน
ใช่เหรอเอาดีๆป้าอย่ามาโกหก
ไม่ได้โกหกพี่เสือกลับมาคอนโดดิเดี๋ยวผมตรวจให้ดูเลย
เฮ้ยเอาจริง
เอาจริงพูดจริง
เฮียย่าให้โชค
ผมบอกแล้วว่าซื้อเลขย่าเนี่ยให้โชคแน่นอน
จริงไหมเนี่ย
พี่เสือกลับมาก่อนพี่เสือต้องแบ่งผมนะพี่พี่เสือแบ่งผมด้วยได้ไหมนี่
เออโอเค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 พี่รีบขับก่อนโอเคโอเค
โอเคครับ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงรีบขึ้นมาเลย
โอเคโอเค
โอเคพี่
โอเคโอเค
แต่ตามแล้วทุกคนเยอะคุณรู้สึกผิดบอกคุณไปแกล้งพี่เสือ ทุกคนผมขอโทษเดี๋ยวผมจะไปหามุมกล้องถ่ายให้ดูนะครับทุกคนว่าพี่เสือขึ้นมาพี่เสือจะรู้สึกยังไงนะครับทุกคนโอ้แต่ผมเฮ้ยถ้าบอกไปมัน มันแบบใจสลายอะไอ้เหี้ยผมแกล้งแรงไปจริงๆเลยครับทุกคนอย่าดราม่านะผมขอโทษทำเพื่อเพื่อความบันเทิงให้ทุกคนดูนะครับป่ะเดี๋ยวผมไปหามุมกล้องถ่ายก่อนเดี๋ยวพี่เสือจะขึ้นมากำลังกลับมาว่างั้น เจอกัน
Fifteen minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่เสือนะครับก็มาถึงข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักก็น่าจะขึ้นมานะครับทุกคนตอนนี้ผมได้ตั้งกล้องไว้หมดทุกคนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าพี่เสือจะรู้สึกยังไงตอนเข้าห้องมานะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไมค์ไปแอบก่อนตอนนี้ผมตั้งกล้องเรียบร้อยหมดแล้วพี่เสือมองไม่เห็นแน่นอนเราเราไปดูกันเลยครับทุกคนว่าพี่เสือจะรู้สึกไง เอาแมสปกไว้ดีกว่าแมสปกไว้ดีกว่าพี่เสือก็มองไม่เห็นแล้วเออนี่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  เออเอาแมสปกไว้แล้วครับทุกคนมองไม่เห็น ผมไม่ใช่ผู้ชายโอ้ยครับทุกคนเดี๋ยวสักพักพี่เสือก็น่าจะขึ้นมานะครับทุกคนตอนนี้เราไปดูกันเลยนะครับว่าพี่เสือจะรู้สึกไงนะครับไป
Later.
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยเข้ามาเลยพี่
จริงปะเนี่ย
จริงดูดิ
ไหน
นี่ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเออพี่จะลองตรวจดู
ใช่เหรอวะ เฮ้ย
ผมตรวจสี่เว็บเลยมันโดนหมดเลยอ่ะ
ห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดเก้าเฮ้ย
เอาพี่เสือดูดิมันผมตรวจสี่เว็บเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย ใช่เหรอ
เออ
รางวัลที่หนึ่งเฮียสิบแปดล้านเฮ้ย
ใช่ ผมขอล้านหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยพี่กูไม่ได้ฝัน
ผมขอล้านหนึ่ง จะทำร้ายตัวเอง
ไหนเว็บ
นี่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 
ห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดเก้า ไอ้เหี้ยเฮ้ยอุ้ยสามใบเฮ้ย
สิบแปดล้านอ่ะเฮ้ยใหญ่
เฮ้ยจริงวะเนี่ย อุ้ยยายโชค
โอ้โห
เฮีย เฮ้ย ห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดเก้ารางวัลที่หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย เฮ้ยเราทำไงอะ
เราก็ต้องไปแจ้งความ
แจ้งความเหรอ
ใช่
ไปดิเหี้ย
ดีใจอ่ะ
ไม่โทรบอกแม่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่โทรบอกแม่
ไม่ต้องหรอกไม่โทรบอกทำไม เก็บไว้ก่อนแล้วก็มันไม่พอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดีใจ
เอาไปเลยพี่ให้อีกล้านหนึ่งเลย
กูให้มึงเลยล้านหนึ่งพอ
ผมเช็คอยู่สิบรอบอ่ะ
เฮ้ย เฮีย
แล้วพาหัวฟ้าไปเลี้ยงแล้วป่ะ
เลี้ยงเลยเลี้ยงทุกคนบอกเลยพี่เสือเลี้ยงหมดอ่ะ
โอ้โหดูดิ
บอกทุกคนเฮ้ยเรา บอกเลย
อุ้ยไม่ต้องรีบพี่เราเราไปรอขึ้นรางวัลดีกว่าแล้วเราค่อยบอก
ไม่บอกพวกเนมไง
ไม่ต้องบอกหรอก
บอกเดี๋ยวชื่อโทรบอกแม่ก่อนนะ
โอ้ยไม่ต้องโทร ไม่ต้องโทรบอกเก็บไว้ก่อนเราไปแจ้งความก่อนนี่
เฮีย เฮ้ย
แล้วพี่เสือไปซื้อมาจากตอนไหนวะนะ มัน อ๋อที่เขาที่เขาเอามาขายใช่ปะ
ซื้อไอ้นี่ไงใช่
ที่เขาเดินมาขายงานใช่ปะ
เออ สามใบคือซื้อเฉยๆอ่ะอายุย่าไง
โอ้
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ตรงกันเป๊ะ
ใช่เลยตรงเป๊ะ กระดึงดึงดึงเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
ห้าสองสองหนึ่งเจ็ดเก้า
โอ้โหเฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่ง โพสเลย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเราอันนี้
โพสเลย
เราจะให้ใครรู้ไม่ได้พี่เวลาถูกลอตเตอรี่อ่ะ
เหรอ
ญาติเยอะเลย
เอาจริงดิ
จริง
เครียดละ
เราต้องไปแจ้งความก่อนอันดับแรกการที่เราจะถูกลอตเตอรี่เราต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันว่าเราถูกลอตเตอรี่แล้วเราก็ต้องเซ็นชื่อลงข้างหลังด้วย
อ๋อ โอ้จะไปตอนนี้ไงมันดึกแล้ว
นี่ไงชื่อนามสกุลไง
อ๋อเออเออเซ็นชื่อดิเซ็นชื่อดิ
อืม นี่นี่ปากกาอยู่นี่ปากกาอยู่นี่
พงษ์เจริญ สุขอยู่
นี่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  ซื้อมาหมดกี่ใบแล้วดิตั้งแต่ซื้อมานี่
หลายใบ
เป็นพันเลยไหม
ส่วนใหญ่ช่วยซื้อเขาไงคนพิการอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่แหละเป็นคนดีก็ต้องได้ผลตอบแทนบ้าง
โอ้โหเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ยพี่ไม่เคยคิดว่าจะถูกเลยนะเว้ยซื้อแบบซื้อเฉยๆอ่ะ
แต่มันก็ถูกนี่ผมตรวจสี่เว็บเลยเห็นไหมน่ะเลขตรงกันเป๊ะ
อี สอง
เฮ้ยก็เก็บไว้ก่อนแล้วค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกวันปะเนี่ย
<coughs> ถูกดิ
งวดประจำวันที่สองพฤษภา
สองห้าหกห้า
โอ้โห ถ่ายรูปไว้หน่อยดี
โอ้โห
ถ่ายรูปไว้หน่อยด
ก็ถ่ายีรูปไปเลย
โอ้โหนี่ เฮ้ยเราน่าจะทำคลิปไว้เนาะ
ใช่
เราน่าจะทำคลิปไว้ให้เขาเนี่ยที่เราถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะคือเราเบิกเงินอะไรเสร็จก่อนแล้วค่อยลงคลิป
ผมว่าคลิปนี้น่าจะล้านวิวอะถ้าทำแบบนั้นนะถ้าแบบยูทูบเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะ แต่ไม่ได้อัดคลิปไง
แล้ว
<laughs> เราเต้นใจ
ต้องถ่ายรูปคู่ลอตเตอรี่ด้วย
เอ๊ะ
นี
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
่เอ้ ยหลักฐานไง
โอ้โห
จะถ่ายคลิปไปด้วย นี่เราถ่ายไว้ละ เรื่องไงดีวะเราไปคืนนี้เลยปะ
โอ้ยเขาไปกันนี้ก็ได้เขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่เหรอสถานีตำรวจอะ
เรา พี่เดี๋ยวพี่ค้นก่อนว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทำยังไง ถูก เมื่อรู้ว่าตัวเองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสิ่งแรกที่ต้องเรียกเลยคือสติเพราะการเจอเรื่องที่ดีย่อมเป็นสิ่งที่ดีแต่การได้เงินรางวัลใหญ่ไม่ที่ไม่เคยได้มาก่อนเป็นสิ่งหลายคนเนี่ยคาดไม่ถึง
ใช่ต้องมีสติก่อน
โอเค นะโมนะโม พุทโธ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 โอเคความเครียดโกรธตื่นเต้นหรือตกใจอย่างรุนแรงโอเคเขียนชื่อเขียนชื่อนามสกุลหลังฉลากกินแบ่งโอเคเขียนแล้วถ่ายรูปฉลากมือจะสั่นโอเคไม่สั่นถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอด้วยเมื่อกี้ ว่าที่เศรษฐีคนใหม่อย่าลืมไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ใช่นี่ไงผมเคย
ยิ่งหากถูกรางวัลใหญ่ยิ่งต้องทำอย่างน้อยเป็นหลักฐานเงินต่างๆเช่นสูญหายโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปแจ้งความกันแล้วก็เตรียมเอกสารเพื่อขึ้นเงินรางวัลเมื่อทำตามขั้นตอนทั้งหมดแล้วอย่าลืมเปิดเว็บไซต์สำนักงานฉลากกินแบ่งศึกษาการเงินขึ้นรางวัลเอกสารต้องมีอะไรบ้างหรือต้องจองคิวขึ้นรางวัลอะไรอย่างไรการจัดกระบวนการโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปไอ้นี่กว่าแจ้งความไป
ตั้งสติได้ยังนี่
ตั้งได้แล้วไป โอเคโอเคโอเคถ้าพ่อกับแม่รู้นี่แกแม่งคงแบบดีใจไปกับเราเนาะ
ใช่กินน้ำมัน
พี่ว่าโทรบอกแม่ดีกว่าไม่เป็นไรหรอกแม่พี่อะ
โอ้ย
เนี่ยแปดล้านเนี่ยเอาให้แม่ให้พ่อให้เอง ให้แฟนก็เลี้ยงน้องๆงั้นเราไปดีกว่าไป
อุ้ยอย่าเพิ่งไป
ไม่เราไปแจ้งมันไอ้วันชื่อประจำวันไว้ก่อนไงเขาบอกไปแจ้งเนี่ย
ถ้าผมบอกพี่ไปพี่จะโกรธไหม
กดเรื่องอะไร
เรื่องลอตเตอรี่เนี่ยพี่จะโกรธไหมพี่พี่สัญญาก่อนว่าพี่ห้ามโกรธผม
กดเรื่องอะไรล่ะ กดเรื่องอะไร
เออห้ามโกรธพูดก่อนห้ามโกรธห้ามห้ามโกรธห้ามอะไรผมออก
จะไปโกรธเรื่องอะไรไม่โกรธไม่โกรธหรอกโกรธทำไมอะป้าดีนะ
เอา เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ทำไมอะ
ผมเปิดเลยให้ดู
อะไร
ดูนี่เนาะ
อะไรอะ
ดูนี่เนาะ สัญญาแล้วไม่กดอ่ะดูลอตเตอรี่รางวัลจริง
อะไรรางวัลจริง
นี่คือเลขจริงเมื่อกี้ผมเฟกขึ้นมา
ฮะ
เมื่อกี้ผมปลอมขึ้นมา
เอาดีๆ
จริงดูดิ งวดที่หนึ่งงวดที่สองพฤษภาเนี่ยหกห้าแปดหกสี่สองไม่ใช่ห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดเก้า
เอ้า จริงปะเนี่ย ไอ้บอย
แกล้งเล่นเฉยๆ
ตรวจ โอ้โหไม่ถูกรางวัล โอ้
โอ้โหไม่เครียดพี่ไม่เครียดเราไปตรวจรางวัลอื่นกัน
มันไม่ถูกรางวัล
ตรวจฉลากนี่ไง
ก็เมื่อกี้อะพี่ตรวจแล้วมันไม่ถูกรางวัลอะไรเลย
เอ้าพี่ พี่ตรวจรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ใช่มันทั้งหมดเลยมันไม่ถูกเลยเนี่ยโอ้
อ๋อเหรอโอ้ ไม่เป็นไรพี่พี่เครียดพี่บอกว่าพี่จะไม่เครียดไงปึ๊บปึ๊บไปพี่แข็งแรง
โอ้โห
เหี้ย
แรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน
แกงลิ้นโอก็เห็นพี่แบบเครียดไงเครียดกว่าเดิมอีกเยอะ
สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ
มีมี feel แบบ
โอ้ยบอยเฮ้ย
พี่ไม่กดผมมีสัญญาแล้วไม่ได้ผมออกด้วยพี่พูดแล้ว
ไอ้เหี้ยหัวร้อนร้อนน้ำตา
เป็นไงอ่อนแรงเลย
โอ้โหขาสั่นเลย
แล้วเรื่อง
เหมือนคนอกหักอ่ะ มึงไม่ต้องเอาแล้วล้านหนึ่งอ่ะ
พี่ก็ไม่ได้สักบาทเหมือนกันผมก็ไม่ได้สักบาท
ไอ้เหี้ยแล้วกูกูดีใจอะไรวะเนี่ย เอ้ย กูดีใจอะไรวะ
ไม่ดีใจอย่างนั้นก็มี feel แบบเหมือนเราเคยถูกรางวัลที่
ไม่แล้วเรียกมันมาได้ไงเมื่อกี้
ไม่ผมผมทำไงผมทำมันขึ้นมาไงผมไปดูในผมเห็นเขาแบบเออผมไปดูวิธีการปลอมเลขเนี้ยเพื่อจะมาแกล้งพี่อะ
โอ้โหแล้วไม่ถูกสักรางวัลด้วย
เพราะผมตรวจไปแล้วว่ามันไม่ถูกผมก็เลยเออ
เออ พี่ก็ไม่ได้คิดอย่างนี้ไงพี่ก็เอามาดูเลยไงเปลี่ยนเลขไว้เมื่อกี้โอ้โหห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดเก้าไม่มีเลยครับไม่ถูกสักตัวเอาใหม่อีกรอบดิย้ำห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดเก้า โอเค
ไม่ถูกรางวัล
คุณไม่ถูกรางวัลนะคะเสียใจด้วยค่ะ
ผมเสียใจกับพี่ด้วยนะ
ลบคลิปแป๊บหนึ่ง โพสไว้ถ่ายไว้ก็ดิบดี
ผมก็บอกแล้วว่าพี่อย่าเพิ่งไปบอกใครรู้รู้กันสองคนก่อน
โคตรดีนะไม่ไปบอกใครแม่งเวลามันแปลกๆว่าแล้วโทรมาซะแบบโอ้โหพี่ โอ้
เออกูท้ออ่ะ บอกคนดูหน่อยว่าห้ามด่าผม
บอกคนดูอะไร
นี่ไงผมถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไร
หมื่นกล้อง
กล้องอะไร
นู่น นี่ <laughs> ไม่คือพี่ไม่ถูกรางวัลใช่ไหมอย่างน้อยพี่ก็มีคลิปลงช่อง
เออ เออทุกคน
ผมถ่ายนี่อีกตัวหนึ่งโกโปรดิอยู่ใต้เห็นไหมนะใต้จอแมสบังเหรอเห็นไหมนี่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 
ไหน โอโอเค
เยี่ยมไหม
โอเคถ่ายด้วยอ่าอุ้ยถ่ายตั้งนานแล้วนี่
ใจก็ถ่ายเราพี่มา
อ่ะโอเคทุกคนก็
นี่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่นี่มาอยู่นี่หมอความไว้มองไม่เห็น
เอ้า แล้วก็อย่าไปด่ามันละกันนะทุกคนกระทืบแม่งเลยทุกคนคือผมไม่มีอะไรนะครับไม่มีแรงตอนเนี้ย
ไม่คือพี่เสือแกล้งคนอื่นไว้เยอะไง
อ่า
ใช่ไหมผมก็เลยอยากเอาคืนแทนหัวฟ้าไง
โอ้โห แล้วลงคลิปโอ้เอารู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นน่ะไม่ไหว
ไปนอนดีกว่าพี่อ่ะ
ไม่ไหวแล้วขอยาพารายี่สิบเม็ด
บอกคนดูด้วยห้ามดราม่าผมบอกไปแล้วนะรู้ตัวผมไหมเนี่ย
เออก็อย่าดราม่าแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเออมันก็แกล้งสนุกสนุกนะครับนะ
นั่นแหละ แต่มันก็เจ็บจริงผมก็เครียดนะไอ้จะแกล้งดีไหมวะผมคิดอยู่สักพักนึง
ดูหน้าคุณดิหัวเราะทุกคนผมหัวเราะ
ไปคลิปไปคลิปโอเคครับทุกคนผมไปแล้ว
โอ้
เออพี่เสือไปคลิปให้หน่อยดิ
เออไปปิดคลิปครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยอืมเอาคืนเนี่ยบวกหนึ่ง
อืม ไม่มีใครเอาคืนหรอกเราผมจะแกล้งไว้หาวิธีแกล้งไว้ดีกว่า
พอพอพักก่อนพักก่อนอ่ะ
โอเคโอเค
โอ้หมดแรงหมดแรงผมนอนพักแล้วไม่ไหวแล้ว
พักผ่อน ฝันดีพี่ฝันดี
เออ
บ๊ายบาย
ดีมันดี